I'm not in the mood, thought you'd be here soon. Everything feels wrong, guess I'm just in a bad mood. Feeling broken hearted over something that never was. Never was, never was. Ooh, I thought it'd be me and you. Oh, ooh, I guess it wasn't true. If I only knew what you put me through, I don't deserve this. Oh, ooh, I thought it'd be me and you. Hard to be your friend when you act this way. What message are you trying to send? What's this game you play? Tell me that you love me and you need me, but leave me out to dry.
ตอนนี้ผมก็มาถึงที่วัดโขงเจียมแล้วนะครับ ที่วัดโขงเจียมเนี่ยครับเป็นวัดที่อยู่ติดน้ำเลยครับ และที่สำคัญก็คือวัดนี้นะครับ เป็นสถานที่คนเขาจะมาดูแม่น้ำสองสีเนี่ยบรรจบกัน ก็คือแม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลครับ พอมาเจอกันเนี่ยครับมันจะทำให้สีของน้ำเนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย สีหนึ่งก็จะอาจจะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินคำฟ้าฟ้านะครับ อีกอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเหมือนแบบสีเหมือนกาแฟครับ เวลามาเจอกันก็จะทำให้ตรงนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำสองสีนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับแม่น้ำเนี่ยเป็นแค่สีเดียวครับ เพราะว่ามันน่าจะแล้งแล้วนะครับ น้ำจากแม่น้ำมูลก็ไม่ค่อยมีแม่น้ำโขงก็แห้งไปเยอะเลย ก็เลยทำให้สีของน้ำเนี่ยไม่มาเจอกันทำให้เราเห็นสองสีนะครับ ยังไงถ้าใครมีโอกาสที่จะมาโขงเจียม เขาบอกว่าประมาณสักเดือนพฤษภาหรือมิถุนาเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาดูปรากฏการณ์ตรงนี้ได้นะครับ ชี้เป้าไว้ก่อนครับ วันนี้ครึ่งวันแรกนะครับเราจะอยู่ที่อำเภอโขงเจียมนะครับเดี๋ยวตอนเที่ยงเนี่ยเราหาอะไรทานที่นี่พอช่วงบ่ายนะครับเราก็จะเดินทางออกจาก อำเภอโขงเจียมเพื่อที่จะไปอุทยานแห่งชาติผาแต้มแล้วนะครับคืนนี้เราจะนอนที่อุทยานแห่งชาติกันครับพรุ่งนี้เช้านะครับเราจะมาชมแสงแรกแห่งวันที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มครับผม เอาเอาใส่ใส่ถ้วยถ้วยหนึ่งใส่
ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่
ถ้วยใหญ่
ครับผม ใส่ข้าวเหนียวด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ใส่ครับไม่ใส่ ขออนุญาตถ่ายไว้หน่อยนะพี่นะพี่ตักเลยพี่ตักเลย แล้วก็อีกอันนึงใส่ขนมปังใส่ข้าวเหนียว
ครับผม
อันนี้วางให้ผมก่อนนะ
ครับผม เป็นไอติมกะทิกับเผือกครับ
ครับ
สองรส
อำเภอโขงเจียมนะครับจะเป็นเมืองเล็กๆนะครับเงียบสงบ ถ้าถามว่าแหล่งท่องเที่ยวนี่ส่วนมากก็จะมาที่วัดโขงเจียมแล้วก็จะมาดูแม่น้ำสองสีนะครับ ทีนี้ถ้ามีอะไรเก็บได้เราเก็บให้หมดเลยนะครับตรงที่ผมอยู่นี่เขาเรียกว่าตึกขาวนะครับมันเป็นอาคารพาณิชย์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วล่ะครับซึ่งตอนนี้เป็นที่เดียวที่เหลืออยู่นะครับได้การตกแต่งประติมากรรมมาจากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งตอนนี้ก็อนุรักษ์ไว้ให้คนมาถ่ายรูปสำหรับใครที่มาตรงนี้ก็ก็ถือว่ามาแวะเช็คอินถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ ที่ท่องเที่ยวของโขงเจียมนะครับส่วนมากก็จะเป็นแนวของธรรมชาติมากกว่าต้องใช้เวลาขับรถออกไปนอกเมืองประมาณสักห้าสิบกิโลหรือร้อยกิโลก็จะอยู่ตามอุทยานแห่งชาติต่างๆนะครับที่เราเห็นเวลาคนเขาถ่ายมาเนี่ยสวยๆนะครับก็สำหรับช่วงบ่ายวันนี้ครับเราก็จะออกเดินทางไปตามนั้นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราทานข้าวเที่ยงที่นี่ก่อนครับเป็นร้านเจ้าเก่าที่มีชื่อเสียงมานานและอยู่ติดแม่น้ำโขงเลยทานข้าวเสร็จช่วงบ่ายเราเดินทางกันต่อนะครับ อาหารมื้อกลางวันที่โขงเจียมวันนี้นะครับเราจะมาทานกันที่แพอารยาครับ สุดเขตประเทศไทยเห็นตะวันออกขึ้นก่อนใครในแดนสยามนะครับ เป็นแพอาหารเราต้องเดินลงไปครับ เดี๋ยวให้ดูบันไดก่อน นี่ครับ เห็นทางลงไหมครับ ผมว่าการตลาดที่ร้านนี้เขาเก่งนะครับ คือเขาทำทางลงให้เราเดินแล้วใช้พลังเยอะๆไงเวลาไปถึงที่ร้านเขาก็จะได้แบบกินอาหารได้หลากหลายกินอาหารได้เยอะขึ้น นะอย่างนี้เป็นการตลาดที่ดีเลยนะครับ พอดีช่วงนี้แม่น้ำโขงลงเยอะนะครับก็เลยทำให้เราต้องเดินบันไดเนี่ยหลายขั้นหน่อยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แม่น้ำโขงขึ้นเต็มที่เนี่ยครับโอ้แทบจะเทียบท่าเลยครับเวลาเราลงมาก็จะถึงแพทันทีเลย โอ้ยคนเยอะมากเลยครับ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีคณะทัวร์มากันเต็มเลยน่าจะประมาณห้าสิบกว่าคนนะครับ ของเราจะอยู่มุมไหนนะ พอเราลงแพเนี่ยทัวร์ลงครับนึกว่าไม่มีที่นั่งซะแล้วครับตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะครับซึ่งอาหารพวกนี้ตอนแรกเราก็ถามทางร้านเนี่ยว่าอะไรเขาก็แนะนำมาผมอยากให้คนที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ยมาแนะนำเรื่องอาหารเองดีกว่านะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาหน่อยดีกว่านะครับสวัสดีครับคุณโบครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ลูกค้าเยอะมากคุณโบเนี่ยเพิ่งจะซานี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับหลังโควิดผ่านไป
หลังโควิดตอนนี้ก็
ดีขึ้นเนาะ
นานๆดีขึ้นแต่ว่าก็คือมีบ้างหรือไม่มีบ้างแล้วแต่ก็แล้วแต่วันนะคะก็อย่างวันนี้ก็คือจะเป็นลูกค้าจองค่ะ
ดีขึ้น ครับ ครับ
จ้ะ
พอดีผมเองเนี่ยเพิ่งมีโอกาสมาที่จังหวัดอุบลแล้วก็มีคนเขาแนะนำบอกว่าถ้ามาที่โขงเจียมเนี่ยต้องมาที่นี่
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยมาตามแผนที่เลยครับ
ค่ะ
ทีนี้ของร้านคุณโบเนี่ยจริงๆจุดเด่นคือตรงไหนครับ
ร้านของเราจุดเด่นก็คือว่า ถ้าถ้าจะเป็นอันดับแรกเนาะอันดับแรกก็คือเรื่องเวลาเวลาที่ที่เราเปิดมาเนี่ยก็คือสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ครับ โอ้
อยู่บนบกอยู่บนบกนั้นคือก่อนหน้านั้นอยู่บนบกเริ่มจากร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาทำเป็นร้านอาหารเป็นร้านขายปลา
ครับ ครับ
ก็ขายอาหารปลาแล้วก็พอที่ที่ร้านข้างบนมันพังมันทรุดคือตลิ่งพัง
ครับ
อ่าร้านเราก็ทรุดก็ถลายไปกับน้ำแล้วเราก็ได้มาอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำเนี่ยคือยี่สิบห้าปีแล้วแล้วก็จุดเด่นของเราในส่วนอาหารนะคะก็คือจะเป็นปลาเนื้ออ่อน
อืม อ่าอย่างนี้แนะนำเลยดีไหมครับเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนต้มยำเลย
อ่ะใช่ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะ
ก็จะมีต้มยำปลาคังค่ะ
ครับ
จ้ะต้มยำปลาคังตัวเนี้ยคือพริกต้มยำเราจะไม่เหมือนที่อื่น
ก็เหมือนเป็นสูตรของที่ร้านเงี้ยเหรอ
เรา เราจะใช่เราจะเป็นสูตรของเราเราจะคั่วพริกของเราเองค่ะ
โอ้ ครับ
ก็คือจะไม่เหมือนที่อื่นเนาะที่อื่นอาจจะใช้พริกเผาหรือว่าอาจจะใช้พริกสดอย่างเงี้ย
อ่า ครับ มีหน้ากลิ่นมันมันหอมเนาะเวลา
มันมันจะเป็นพริกขั่วเหมือนเหมือนกับเหมือนกับพริกเผาอะค่ะ
ใช่ครับ ครับครับ
จ้ะ
วันนี้เห็นเมนูปลาทางนั้นเลยครับที่ร้านแนะนำมา
อ่าใช่ค่ะวันนี้วันนี้จะมีวันนี้ปลาคังปลาคังเหมือนกันค่ะวันนี้จะส่วนใหญ่จะเป็นเมนูปลาคังนะคะ
อันนี้เป็นปลาอะไรครับ เหมือนลวกจิ้ม
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นปลาคังลวกค่ะแล้วก็จะมีน้ำจิ้มที่เป็นสูตรเฉพาะของที่เราของเราทำเอง
อืม แหมน้ำลายน้ำน้ำลายมันมาสอก่อนแล้วคุณโบ
<laughs> จะเป็นจะเป็นจะเป็นน้ำจิ้มขิงใส่เต้าเจี้ยวค่ะแล้วก็จะมีเครื่องเคียงกระเทียมเจียวแล้วก็กระเทียมสดนะคะ
<laughs> ครับ อ่ะเรียงมาเลยครับ
จ้ะอันนี้จะเป็นเมนูปลารากกล้วยทอดกระเทียม
ครับ
ปลารากกล้วยปีหนึ่งจะมีอยู่ครั้งหรือสองครั้งที่เขาจะขึ้น เหมือนกับแบบว่าเขาจะมาเป็นฝูงเหมือนปลาทะเลอะพี่
ครับ
อ่าแล้วชาวบ้านก็จะเอาอวนไปลาก
อ๋อไม่ได้มีบ่อยๆให้กินเหรอ
ไม่ค่ะปีหนึ่งปีหนึ่งก็คือจะได้ทานหนึ่งหรือสองครั้งแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อ ครับ
จ้ะแล้วก็อันนี้จะเป็นลาบปลาคัง
โอ้ท่าทาง
ลาบปลาคังก็คือข้าวคั่วมันจะอยู่ที่ข้าวคั่วเนาะ
ครับ
ข้าวคั่วเราจะคั่วเองโดยที่จะไม่ได้ซื้อจากตลาด
แต่ละเมนูผมว่าน่าจะรสจัดนะ
<laughs> อาหารต้องรสจัดค่ะเพราะว่ารสจัดคือบางทีปลาหรืออย่างลูกค้าที่ไม่ชอบทานปลาน้ำจืดจะดับคาวตรงนั้นได้
ที่ที่นี่น่าจะรสจัดโอเค อ๋อครับมันมีประโยชน์ตรงนี้นี่เองอ่าอันนี้ก็เป็นของ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นไฮไลท์ของที่ร้านก็คือปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
ครับ
จุดเด่นของที่ร้านก็คือว่ากระเทียม ลูกค้าสามารถทานได้
ครับ
จะมีบางโต๊ะที่ลูกค้าขอกระเทียมเพิ่มเนื่องจากว่าเดี๋ยวพี่ลองชิมดูอ่ะกระเทียมมันจะมีรสชาติของเขาเนาะ
<laughs> ครับ ครับผม
อ่าโอเค
อันนู้นก็ปลาอีกแล้ว
อันนั้นจะเป็นปลาคังผัดฉ่าค่ะ หน้าตาที่เราใช้ก็คือจะเป็นประมาณนี้เราจะไม่ได้ใส่พวกมะเขือเยอะ
ครับ
มะเขือเราก็จะใส่แค่ มะเขือพวงแค่นั้นค่ะ
อันนี้ผักไว้ทานกับอะไรครับจานใหญ่มากเลย
อันนี้ผักเครื่องเคียงไว้ทานกับไว้ทานกับลาบปลาอ่ะ
อ๋อพวกลาบพวกลาบนะครับ
ผักใบตัวนั้นจะเป็นใบกระโดน
โอ้ นั่นน่ะสิผมว่าหน้าตามันตอนแรกตอนแรกนึกว่ายอดมะม่วงนะเนี่ยโทษนะครับ
ใช่ อันนี้ชาวบ้านชาวบ้านเขาจะเก็บมาขายเราก็อุดหนุนชาวบ้านคือซื้อช่วยเขาอะค่ะพี่
อ๋อ ได้ครับเดี๋ยวจะต้องลองชิมแล้วผมว่าจุดเด่นของร้านคุณโบคือเรื่องวิวนั่นเองครับนี่วิววิวหลักล้านของจริงเลยนะ
อ่า <laughs> วิวค่ะ วิวหลักล้านของจริง
นี่นี่คือประเทศลาวแล้วใช่ไหมครับ
ประเทศลาวค่ะ
ประเทศลาวแล้ว
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าที่นี่คือสุดสุดสุด
สุดเขต
แผ่นดินประเทศไทย
ใช่สุดเขตประเทศไทย
แล้วก็เห็นแสงพระอาทิตย์ก่อนชาวบ้านเขาเลยของประเทศไทยใช่ไหม
เห็นตะวันก่อนใครในสยาม
อ๋อครับนี่เนี่ยผมว่าวิวตรงนี้แหละครับเรียกว่าวิวดักล้านอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายอยากให้คุณโบฝากชักชวนเพื่อนๆที่เขา มาเที่ยวแถวนี้ให้มาร้านคุณโบหน่อยครับ
อ่ะ โอเคค่ะฝากร้านแพอาหารอารยาไว้ด้วยนะคะก็คือของเราจะมี โต๊ะนั่งที่ว่างแล้วก็ปลอดโปร่งเนาะลูกค้าสามารถเลือกเลือกนั่งได้อะนะคะก็คือว่าของเราจะเปิดเก้าโมงถึงสองทุ่มค่ะ
ครับ ครับ
ฝากร้านไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณโบมากนะครับ
ค่ะ
ขอให้ที่ร้านกิจการขายดีๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
รวยๆเฮงๆครับ
หนาวหมอกเมืองเหนือเพื่อสาวเมืองใต้ วังเวียงสำราญลืมใจ หนองในลืมไปทุกแห่ง มีสายน้ำ
ตอนนี้อยู่ในอุทยานแห่งชาติผาแต้มแล้วนะครับ เมื่อกี้ตอนที่เราเสียค่าธรรมเนียมในการที่จะดูแลอุทยานนะครับ เลยมานิดนึงครับจะมีจุดแรกที่ทำให้เรามาถ่ายรูปได้นะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าเสาเฉลียงนะครับ เป็นเสาหินที่ตั้งเหมือนกับเป็นแลนด์มาร์คเวลาใครมาเที่ยวที่นี่ก็ต้องมาถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้ก่อนนะครับ เหมือนเป็นปราการด่านหน้าสำหรับที่จะเข้าไปผาแต้มครับ
ผมเชษฐาเทสัต ในฐานะรองผู้อำนวยการอุทยานธรณีผาชันสามพันโบกได้มีโอกาสมาเยือน อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ได้รับโอกาสดีครับได้พบกับท่านหัวหน้าอุทยานนะครับเพื่อที่จะได้ พูดคุยกันนะครับให้ทุกท่านได้รู้จัก อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับแล้วก็สิ่งที่ ท่านหัวหน้าอุทยานในฐานะผู้ดูแลเนี่ยอยากจะสื่อสารให้กับทุกท่านครับเชิญครับหัวหน้าครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมประมวลรัตนวรรณนะครับ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ ก็เป็นอุทยาน แห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ทางธรรมชาติที่สวยงามนะครับ หลากหลายแห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ด้านประวัติศาสตร์นะครับ ก็จะประกอบด้วย ภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์นะครับ บริเวณผาแต้มนะครับ แหล่งท่องเที่ยวประเภทน้ำตกนะครับ ก็จะมีน้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับ น้ำตกทุ่งนาเมือง น้ำตกแสงจันทร์นะครับ หรืออีกชื่อเรียกคือน้ำตกลงรูนะครับ แล้วก็บริเวณแหล่ง จุดกางเต็นท์แคมปิ้งที่สำคัญและมีชื่อเสียงของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็คือผาชนะใดนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมากางเต็นท์ของนักท่องเที่ยวจำนวนมากครับในแต่ละปีนะครับผม
อืมครับ ผาชนะใดเนี่ยก็เป็นที่รู้จักนะฮะช่วงนี้ก็กำลังได้รับความสนใจ
ใช่ครับ
ซึ่งก็อยู่ในส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ เรามีความพร้อมทั้งในเรื่องของการดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติรวมถึงผู้ที่มาเยือนหรือนักท่องเที่ยวก็ได้มีโอกาสที่จะซึมซับสัมผัสนะครับ ความสวยงามของธรรมชาติที่เรามีอยู่ในประเทศ วันนี้ท่านหัวหน้าอุทยานมีอะไรที่จะฝากถึงผู้มาเยือนและนักท่องเที่ยวไหมครับในการที่จะเข้ามาเยี่ยมเยือนการปฏิบัติตัวหรือคำแนะนำนะครับเชิญครับ
ครับ ครับ การท่องเที่ยวอุทยานนะครับ คำข้อคำนึงอย่างหนึ่งนะครับก็คืออยากให้ท่องเที่ยวนะครับมาท่องเที่ยวมีหัวใจสีเขียวนะครับในการร่วมกันอนุรักษ์นะครับเพราะอุทยานแห่งชาตินะครับในการจัดตั้งเนี่ยวัตถุประสงค์หลักคือการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับอย่างที่สองก็คือเพื่อการศึกษาวิจัยต่างๆนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายคือการเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ
อืม
ซึ่งการท่องเที่ยวนี้ เราต้องร่วมกันดูแลนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยในการปฏิบัติงานเนี่ยมันมีหลายด้านทางด้านการป้องกันปราบปรามด้านการลาดตระเวนนะครับ ซึ่ง จะลำพังเนี่ยจะให้ เจ้าหน้าที่เนี่ยมาดูแลรักษาทุกด้านเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวเนี่ยจึงต้องมีความใส่ใจนะครับอย่างเช่นการนำพลาสติกหรือโฟมหรือขยะนะครับพลาสติกกับโฟมเนี่ยจริงๆแล้วเราเราห้ามนำเข้าในอุทยานนะครับส่วนขยะเนี่ยเราจะเน้นว่าใครนำอะไรเข้ามาในการท่องเที่ยวก็ต้องนำกลับไปนะครับเพื่อรักษาทรัพยากรธรรมชาติของเราให้คงอยู่ต่อไปนะครับ
อืม วันนี้อากาศดีมากเลยครับผมก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับรู้สึกเย็นๆนะท่านหัวหน้าก็ต้องใส่แจ็คเก็ตนะครับ วันนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมีโอกาสมาเยือนจังหวัดอุบลราชธานี อุทยานแห่งชาติผาแต้มและพื้นที่ของอุทยานธรณีผาชันสามพันโบกนะครับ ก็ยินดีที่จะต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วก็ ถ้ามาที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มก็แนะนำว่าอย่าลืมนะฮะเรามีร้านสวัสดิการนะครับซึ่งมีสินค้านานาชนิดนะครับ สินค้าพื้นเมืองในจังหวัดอุบลราชธานีของที่ระลึกนะครับแล้วก็เรียกว่าครบวงจรมีทั้งศูนย์แสดงนิทรรศการให้ความรู้แก่ผู้มาเยือนและนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีทั้งร้านอาหารมีทั้งการบริการดูแลคำแนะนำต่างๆนะครับก็ขอขอบคุณท่าน หัวหน้าอุทยานแห่งชาติผาแต้มไว้ณโอกาสนี้นะครับขอบพระคุณครับท่านหัวหน้าประมวลครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
เหมือนเดิมครับก่อนที่ฟ้าจะมืดเรามาดูที่พักก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้ทางอุทยานเนี่ยเขาจัดที่พักให้เรานะครับ หมู่บ้านดาวนี่เป็นบ้านพักของอุทยานที่ผาแต้มเลยนะครับ ยังไม่เห็นข้างในเหมือนกันไปดูกัน โอ้ นี่ครับพอเข้ามาก็เราก็จะมี เตียงข้างล่างสองเตียงข้างบนชั้นบนอีกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน สนใจห้องนี้จริงเลย นี่ นี่ห้องเดียวครับแต่นอนจริงๆก็คือได้สามคน ดูห้องน้ำก่อนนะครับ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านครับ น้ำอุ่นน้ำเย็นมีหมดครับ ตรงนี้เป็นประตูผมว่าน่าจะเป็นประตูที่ระเบียงหลัง เปิดประตูมา โอ้ ด้านหลังติดป่าเลยครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่เงียบสงบมากนะเรานอนที่นี่ ตรงนี้มีบ้านพักอยู่ไม่กี่หลังเองนะ ประมาณไม่เกินหกหลังนะครับ ก็ค่อนข้างจำกัด ถ้าเกิดใครจะมายังไงเดี๋ยวลองติดต่อทางอุทยานแห่งชาติผาแต้มอีกทีดูนะครับ ห้องพักน่าอยู่ไหมครับ จริงๆแล้วมีอยู่ที่หนึ่งอ่ะน่าอยู่กว่าห้องพักก็คือตรงไหนรู้ไหมครับ นี่ เขามีจัดเต็นท์ไว้ให้เราด้วยนะ อากาศหนาวๆงี้ผมว่าคืนนี้นอนเต็นท์ดีกว่าครับ ประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับ เราจะเดินลงไปที่ตรงผาแต้ม ต้องใช้เวลาในการเดินเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าสวยนะครับ กลับมาอีกทีคงจะมืดแล้ว นะครับ ตามมาดูนะครับว่าจะเก็บบรรยากาศภาพอะไรสวยๆมาฝากกันหรือเปล่า ตื่นเต้นนะครับ เวลามาอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ขึ้นมาดูมุมสำหรับพรุ่งนี้เช้านะครับ ที่จะมาตั้งกล้องเพื่อจะถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นตรงภูเขาลูกนี้นะครับ รับรองวันนี้ไม่ผิดนัดกันแล้วครับ พลาดมาหลายวันแล้ว รอตรงนู้นโผล่ตรงนี้ รอตรงนี้โผล่ตรงนั้น วันนี้แหละครับ พอดีทางพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาชี้เป้าเลย เขาบอกว่ามาตรงภูเขานู้นแน่นอนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตีห้าครึ่งจะมาตั้งกล้องรอตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้เอาพระอาทิตย์ตรงหัวไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ผมณัฐพงศ์โสภิชานะครับ เป็นนักวิชาการป่าไม้ประจำอุทยานแห่งชาติผาแต้มครับ ดูแลศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแห่งนี้ครับ ก็มีหน้าที่บริการนักท่องเที่ยวครับ
ครับ ต้องรบกวนพี่หน่อยนะครับ ช่วยแนะนำด้วยครับ
ได้ครับ ก็อุทยานแห่งชาติผาแต้มของเรานะครับ ถ้าจะดูจากแผนที่นี้ก็คือภายในกรอบสีแดงเนี่ยนะครับ
ฮะ
ครับ ของเราเนี่ยมีพื้นที่อยู่ทั้งหมด สองแสน กว่าไร่นะครับ อยู่ในเขตปกครองสามอำเภอด้วยกัน ข้างล่างสุดเนี่ยเราจะอยู่ที่อำเภอโขงเจียม คือบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ตรงกลางของอุทยานเนี่ยเป็นอำเภอศรีเมืองใหม่
ครับ
แล้วก็เหนือสุดเนี่ยจะเป็นอำเภอโพไซ
อืม
ครับ มีอาณาเขต แล้วก็ จากจุดเหนือสุดจนถึงใต้สุดที่เราอยู่เนี่ยทาง ทางระยะทางของแม่น้ำโขงเนี่ยคือ หกสิบสาม กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ เส้นอุทยานกับเส้นประเทศก็คือเป็นเส้นเดียวกันนะครับ
ครับ
อุทยานของเราจะมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่หลักๆเนี่ยสาม สามประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือตามชื่อของอุทยานนะครับ อุทยานแห่งชาติผาแต้มก็คือเป็นเรื่องของโบราณคดีนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งของภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ อายุ สามถึงสี่พัน ปีนะครับ แล้วก็ประเภทที่สองของแหล่งท่องเที่ยวของเราก็คือแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ ก็จะมีเรื่องของ ป่าซึ่งเป็นป่าเต็งรัง พื้นที่กว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของอุทยานเนี่ยจะเป็นป่าเต็งรังนะครับ
ครับ
มีจุดชมวิว มีน้ำตกนะครับ ซึ่งน้ำตกที่ที่มีชื่อเสียงก็คือน้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับ
ช่วงนี้น่าจะน้ำแห้งมั้งฮะ
แห้งหมดแล้วฮะ แล้วก็น้ำตกแสงจันทร์นะครับ ที่ที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับ จุดชมวิวที่มีชื่อเสียงอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณผาชนะใดนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่พระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามนะครับ
อืม
เป็นจุดที่กรมอุทกศาสตร์ทหารเรือนะครับ
ครับ
ใช้เป็นจุดอ้างอิงพระอาทิตย์ขึ้นของประเทศไทย
ครับ
ครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นประเภทของ แหล่ง ทางธรณีวิทยานะครับ ก็คือเป็น เรื่องของประติมากรรมหินแปลกตานะครับ เรื่องของเสาเฉลียงนะครับ อย่างที่ ทุกท่านได้เห็นที่ผ่านมาก็คือมีเสาเฉลียงนะครับเสาเฉลียงก็คือเป็นลักษณะของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหินแต่ละทั้งหมดนี้เป็นหินทรายนะครับแต่ละแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันทำให้การ ผุพังการทนต่อการ สลายกัดกร่อนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับก็เลยเกิดเป็นเป็นชั้นนะครับชั้นฐานชั้นก้านเห็ดแล้วก็ชั้นข้างบนเป็นชั้นดอกเห็ดนะครับนี่เกิดจากการโครงสร้างของของครับนี่คือแหล่งท่องเที่ยวหลักๆของอุทยาน
ครับ ครับ พี่เด่นครับเดี๋ยวพี่จะพาคณะเราไปทางไหนบ้างครับพี่วันนี้
ก็ตอนนี้ก็จะลองชมภาพเขียนนะครับ
ใช้เวลาเดินโหดไหมพี่
ก็ นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะพอได้อยู่นะ
ครับพอได้พอได้
เอาแค่วอร์มๆนะ
วอร์มวอร์ม
มือใหม่กันทั้งนั้นนะพี่
ครับ
บวกสังขารเข้าไปอีก
เพราะว่าเราไม่เดินรอบถ้าเดินรอบก็โอเคหนัก
<laughs> อาจจะต้องมีอาจจะต้องมีการหามกัน
ครับ
อาจจะต้องเรียกกำลังเสริมของเจ้าหน้าที่อุทยานช่วยมารับอะไรอย่างนี้
อันนี้ ครับ ก็แค่ภาพเขียนกลุ่มที่สองไฮไลท์จะอยู่กลุ่มที่สอง
ครับครับ
ด้านนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเหนื่อย เราพัก เก็บภาพตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
โอ้สวยจริงสวยจริง เอออากาศเริ่มเย็นๆเหมือนกันนะพี่นะ
ครับ นี่ละเหมาะ
มันมันไม่อ้าวเหมือนเมื่อกี้
ก็คือประมาณสี่โมงครึ่งสี่โมงก็เริ่มลงได้
ครับ
หรือไม่ก็ตอนเช้าตอนเจ็ดโมง สองรอบรอบตอนเช้ากับตอนเย็นนี่แหละ บางคนก็เลือกมาตอนเที่ยงอันนั้น
พี่เด่นนี่เดินเหมือนเหมือนแบบ ชิวๆมากเลยนะแบบเหมือนพี่เดินในบ้านนะ พวกผมนี่มันเผื่อจะก้าวแต่ละอัน
ก็คุกคีอยู่การลาดการปีนป่ายการปีนหน้าผา
ใช่ไหม
ลาดตระเวนนะครับอันนี้แก่แล้วเขาเลยเลือกแล้วนี่มาดู
ครับ โอ้โห
มาดูนักท่องเที่ยว
เขาเรียกว่าประสบการณ์อายุสูง ผมว่าก็ทำไว้ให้เดินง่ายขึ้นนะ
ที่ทำคอนกรีตนี้ ครับ
โหถ้าเป็น
ก่อน
ยุคแรกๆผมว่าต้องมีโรยเชือกอะ
ครับ ก็จะเป็น ดินดินหินปนไปนี่แหละ
อืม
ข้างบนเลยครับชัดเจน ไฮไลท์ก็จะอยู่กลุ่มนี้นะครับ
นี่เรากำลังเดินกลับแล้วนะครับ การมาดูภาพเขียนที่ผนังนี่ครับ อันนี้เป็นแบบแบบย่อนะ เป็นแบบสำหรับบางคนที่ไม่ต้องเดินไกลก็มาดูได้นะครับ ก็ใช้เวลา ไปกลับประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ทางก็ง่ายๆฮะ เดินทางหนึ่งแล้วก็กลับทางเดียวกันรับรองไม่มีหลง แต่วันนี้พอดีเราได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่อุทยาน ก็เลยได้ข้อมูลอะไรด้วยครับ ก็ถือว่าโชคดี ผมว่าผนังหินแต่ละจุดที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปนะ มันสามารถที่จะดีไซน์มุมแบบยืนมุมนู้นก็สวย ตรงนี้ก็สวย ตรงนี้ก็เท่นะครับ เป็นอะไรที่แบบมันถ่ายรูปได้เยอะมากนะ คนที่ชอบถ่ายรูปผมว่า memory ไม่พอแน่เลยที่จะมาถ่ายรูปนะครับ ถ่ายเดี่ยว ถ่ายหมู่ ถ่ายคู่ เซลฟี่ ปาปารัสซี่อะไร ต้องมาที่นี่เลยครับ เวลาแต่ละวันนี่มันหมดเร็วมากเลยนะครับ แป๊บๆหมดอีกหนึ่งวันแล้วครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนกันที่อุทยานผาแต้มนะครับ พรุ่งนี้เช้าครับ เรามีนัดกับพระอาทิตย์ครับ เดี๋ยวตีห้าครึ่งเนี่ยจะมาตั้งกล้องรอพระอาทิตย์ขึ้นตนภูเขานะครับ แสงตรงนี้เนี่ยจะเป็นแสงแรกของพระอาทิตย์ของประเทศไทยเลยนะครับ เราได้เห็นแสงแรกของพระอาทิตย์ก่อนใครๆในประเทศไทยเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบ อี พี ที่สองไว้ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปก็จะขึ้นเป็น อี พี ที่สาม ยังไงฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ